พระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ 9 20 ข้อคิดในการใช้ชีวิตครับ ข้อ 1 อย่าทำลายความหวังของใคร เพราะเขาอาจเหลืออยู่แค่นั้นก็ได้ ข้อ 2 เมื่อมีคนเล่าว่าตัวเขามีส่วนในเหตุการณ์สำคัญอะไรก็ตาม เราไม่ต้องไปคุยทับ ปล่อยเขาฟุ้งไปตามสบาย ข้อ 3 รู้จักฟังให้ดี โอกาสทองบางทีมันก็มาถึงแบบแว่วๆเท่านั้น ข้อ 4 หยุดอ่านคำอธิบายสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ซึ่งอยู่ตามริมทางเสียบ้าง ข้อ 5 จะคิดการใดจงคิดการให้ใหญ่เข้าไว้ แต่เติมความสุขสนุกสนานเข้าไปด้วยเล็กน้อย ข้อ 6 หัดทำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นจนเป็นนิสัย โดยไม่จำเป็นต้องให้เขารับรู้ ข้อ 7 จงจำไว้ว่าข่าวทุกชนิดล้วนถูกบิดเบือนมาแล้วทั้งนั้น ข้อ 8 เวลาเล่นเกมกับเด็กๆ ก็ปล่อยให้แกชนะไปเถิด ข้อ 9 ใครจะวิจารณ์เราอย่างไรก็ช่าง ไม่ต้องไปเสียเวลาโต้ตอบ ข้อ 10 ให้โอกาสผู้อื่นเป็นครั้งที่ 2 แต่อย่าให้ถึง 3 ข้อ 11 อย่าวิจารณ์นายจ้าง ถ้าทำงานกับเขาแล้วไม่มีความสุข ก็แค่ลาออกครับ ข้อ 12 ทำตัวให้สบายอย่าคิดมาก ถ้าไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายแล้ว อะไรมันก็ไม่ได้สำคัญอย่างที่คิดไว้ทีแรก ข้อ 13 ใช้เวลาน้อยๆในการคิดว่าใครเป็นคนถูก แต่ใช้เวลาให้มากในการคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ถูก ข้อ 14 เราไม่ได้ต่อสู้กับคนโหดร้าย แต่เราต่อสู้กับความโหดร้ายในตัวคนครับ ข้อ 15 คิดให้รอบคอบ ก่อนที่จะให้เพื่อนต้องมีภาระในการรักษาความลับ ข้อ 16 เมื่อมีใครสวมกอดคุณ ให้เขาเป็นฝ่ายปล่อยก่อนครับ ข้อ 17 เป็นคนถ่อมตน คนเขาทำอะไรต่ออะไรสำเร็จมามากมายแล้ว ตั้งแต่เรายังไม่เกิดครับ ข้อ 18 ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์อันเลวร้ายเพียงใด สุขุมเยือกเย็นเข้าไว้ ข้อ 19 อย่าไปคาดหวังเลยว่าชีวิตนี้จะมีความยุติธรรม และข้อ 20 อย่าให้ปัญหาของเราทำให้คนอื่นเบื่อหน่าย ถ้ามีใครถามว่าเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้ ก็บอกเขาไปเลยว่าสบายมากครับ